วันพุธที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานงานแถลงข่าว Advancing Education with ทรี ดี Anatomy Software and Virtual Reality for Facial Injections Between Faculty of Medicine Siriraj Hospital Mahidol University Thailand and Surgimind South Korea โดยมีศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงรังสีมาวณิชภักดีเดชา หัวหน้าภาควิชาตจวิทยา และหัวหน้าศูนย์เลเซอร์ผิวหนังศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ประกรณ์แสงฉาย หัวหน้าภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงธัญญาเดชาพิเชษวณิช ภาควิชาตจวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และมิสเตอร์คิมอิล ซี อี โอ บริษัทเซอร์จิมาย พร้อมทั้งร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อร่วมพัฒนาเทคโนโลยีการเรียนการสอนแพทย์ ในการทำหัตถการบนใบหน้าของผู้ป่วย ณ อาคารศูนย์วิจัยทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล